ครับทุกคน วันนี้เจอกับรายการ น้าแฟรงค์คุยกันวันอาทิตย์ไม่คิดมากนะครับ วันนี้ก็ เจอกันนะครับในวันที่เก้า มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ เป็น วันก้าวแรก ของปีนะครับ วันนี้น้าแฟรงค์ก็ไม่ได้ผ่าน มาหลายคอนเทนต์นะครับโดยภารกิจนะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ต้น ปีใหม่นะครับ ก็มีโอกาสได้เดินทางกลับไป บ้านเยี่ยมครอบครัวที่อุดรธานีไปโดยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ขาไปเนี่ยพอได้ แต่ขากลับเนี่ยมาราธอนนะครับ ใช้เวลาในการเดินทาง เอ่อ หนึ่งคืนสองวันนะครับ เป็นอะไรที่ มิตรภาพจิตมากนะครับ ขากลับนะครับ มีโอกาสแวะเยี่ยมพี่ชายที่โคราชนะครับ แล้วก็กลับมาทำงานก็ ทำงาน ตลอดเวลานะครับ ก็มีโอกาสไป ทางภาคเหนือนะครับ ไป ร่วมเตรียมโครงการนะครับ การให้กำลังใจใน สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับ ท่านให้ โครงการให้กำลังใจเกี่ยวกับผู้ที่ต้องขังเรือนจำนะครับ ที่จังหวัดน่านแล้วก็เรือนจำชั่วคราวเขาน้อย ก็จะเป็นโครงการ ตัวอย่างนะครับ จะทำนำร่องในสามจังหวัดจังหวัดน่าน จังหวัดลำปางและจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งท่านเห็นความสำคัญในเรื่องของการที่จะให้นักโทษที่จะพ้นโทษในการจะเข้าสู่ สังคมคนปกตินะครับ ก่อนพ้นโทษก็ไปอยู่ในเรือนจำชั่วคราว ในส่วนของกระทรวงแรงงานก็ ทั้งห้าหน่วยก็ไปช่วยกัน แต่ในหลักก็ในเรื่องของการ พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ คนที่จะ เข้าสู่สังคม โลกทำงานต้องมีการพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็หลังจากทั้งงานจังหวัดก็จะไปนำสู่หานายจ้าง ในการเข้าทำงาน แล้วก็ ในส่วนของ สำนักงานประกันสังคมนะครับ ก็จะไปดูแลคุ้มครองสิทธิ์ให้ความรู้ ในเรื่องมาตราต่างๆ ว่ามาทำงานแล้วก็ต้องมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างได้รับการคุ้มครองจากประกันสังคมนะครับถ้ามสามสามก็เจ็ดตอนนี้มสามเก้านะครับ ออกจากงานแล้วก็ส่งเป็นผู้ประกันด้วยตนเองมสี่ศูนย์แรงงานนอกระบบนี้ก็ก็เป็นงานครบวงจรนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีๆนะครับ ผมก็มีการร่วมกับผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานท่าน หัวหน้าผู้ตรวจท่านภูมาธรรมกุลนะครับ ท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านบุญชอบสุดทัศน์ พนักทวงนะครับ ท่านก็ไปร่วมรับเสด็จ ก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับ ก็ทางน่านก็เมืองน่าอยู่นะครับ ก็อยากเชิญไปท่องเที่ยวช่วงไปก็อากาศหนาวเย็นพอดี แล้วก็มีการ ทำโฮมสเตย์ที่ ก็เมื่อวานก็วันเด็กนะครับ ตอนนี้น้าแฟรงค์อยู่ที่ สวนป่าสิริกิติ์นะครับ ก็มีอันนี้เป็นที่จำลองของ สวนป่าต้นน้ำนะครับ ก็ร่มเย็นนะครับ มาท่องเที่ยวได้เมื่อวานก็เป็นวันเด็กนะครับ ปีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้คำขวัญว่า รู้คิด รอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ก็แต่สมัยน้าแฟรงค์ เป็นเด็กๆยังจำขึ้นใจนะครับ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็ก ดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญนะนี่จำท่องขึ้นใจเป็นคำขวัญที่น้าแฟรงค์จำได้อันหนึ่งตั้งแต่ ประถมเลยล่ะนะครับ ก็ช่วงนี้ ดูแลสุขภาพอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็โควิด ไอ้เจ้าตัวใหม่โอมิครอนมามาแรงก็ไปไหนก็การจะตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านน้าแฟรงค์ก็วันนี้ก็เตรียมตัวพรุ่งนี้ก็จะสอบผู้ช่วยปลัดรองอธิบดีก็ คงจะได้ ไปตามลำดับนะครับวันนี้ก็คงไปกราบพระทำบุญแล้วก็ซักซ้อมพักผ่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ในการขึ้นปีใหม่ของปีนี้ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ